สวัสดีครับ ดวงเด่นดวงเฮง Official วันนี้พบเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการมวย จากจานดวง แฟนมวยตัวยงช่องเจ็ดสี เราจะพบเจอกัน นัดไหนที่ผมว่ามันชัวร์ผมจะมาเจอกับท่าน จาก แฟนพันธ์แท้ ดวงเด่นดวงเฮง จานดวง วันนี้ก็จะมาแนะนำ4คู่เลยนะครับ ผมมองว่าน่าจะ เดี๋ยวผมไปหาทุนก่อนสักพันวันนี้ <laughs> สักพันวันนี้จะลองดู เอาเริ่มเลยครับคู่แรกเลยคู่แรกหนึ่งสยาม หนึ่งสยามสอเดชพันธ์ พบกับซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอยสกล น้ำหนักที่ชกคือ107 ปอนด์คู่นี้เคยชกกันมาแล้ว ครั้งหนึ่งที่อ้อมน้อย วันนั้น เดือนเมษายนไหม เป็นซุปเปอร์จิ๋วเป็นฝ่ายชนะคะแนนมา แต่วันนี้ผมบอกว่าเลยวันนี้ จาก แฟนพันธ์แท้รายการมวยช่องเจ็ดสีจานดวง ผมว่าวันนี้นะ หนึ่งสยามสอเดชพันธ์ไม่น่าจะทำให้ผิดหวังจะแก้มือสำเร็จวันนี้น่าจะชนะซุปเปอร์จิ๋วได้ ผมว่าผมยังให้ฟันธงนะแต่ผมว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านนะเยอะ น่าเล่นครับน่าเล่นน่าลอง จะต่อก็เล่นลองก็เล่น ท่านนะไม่ผิดหวัง แต่ก็อย่าลืมออกตัวแล้วกัน คุณเนี่ยอาจารย์ดวงไม่ฟันธงครับแต่คิดว่า ในความคิดของแฟนพันธ์แท้ ผมว่าหนึ่งสยามสอเดชพันธ์น่าจะแก้มือได้ เพราะว่า ภาวะสิ่งแวดล้อมในเวที ค่ายสอเดชพันธ์ค่ายสอเดชพันธ์นะครับ อ่ะไปคู่ที่สองเลยดีกว่า คู่ที่สองนี่ มันเป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง เจอกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่น คู่นี้ก็เป็นมวยฟอร์มลุ่มลุ่มดอนดอนทั้งคู่ แต่ไฟล์ล่าสุดนี่เสมอสิงห์เป็นฝ่ายชนะไอ การชกไฟล์ล่าสุดของแต่ละท่านเนี่ยเสมอสิงห์เป็นฝ่ายชนะมาส่วนในฤทธิชัยนี่ ไฟล์ล่าสุดนี่แพ้มา ความมั่นอกมั่นใจมันก็จะลดน้อยลง คู่นี้ จากแฟนมวยพันธุ์แท้จานดวงมองว่า ฟอร์มการชกและก็สไตล์การชกเนี่ย ผมว่าวันนี้น่าจะ ฟันธงครับ ผมขอฟันธงเลยคู่เนี้ย แบบไม่ต้องออกตัวไม่ต้องอะไรเลย เสมอสิงห์ ลูกเจ้าพ่อ หลวงวังน่าจะชนะ ฤทธิชัยพอหอมกลิ่น ผมฟันธง น่านะผมว่านะมองจากแฟนสายตาแฟนพันธ์แท้ แฟนพันธ์แท้แฟนพันธ์แท้ของช่องเจ็ดสีเนี่ยผมว่าในสายตาผมว่าเสมอสิงห์น่าจะดีนะวันนี้ผมไปหาตังค์ก่อน1,000ทุน1,000ผมจะลองดูวันนี้ ผมจะลอง เอาไม่เชื่อก็สวนเชื่อก็ตาม ผมฟันธงเลยวันนี้ว่าเสมอสิงห์น่าจะชนะฤทธิชัย พอหอมกลิ่นไปได้แน่นอน ผมมั่นใจ เอา ไปคู่ที่3เพราะเด็กกำลังมีกำลังใจไงชนะมาไฟล่าสุด ส่วนคู่ที่3นี้เป็นมวยใหญ่ ส่วนคู่ที่3นี่เป็นมวยใหญ่ที่สุดในรายการ138ปอนด์ ไอ้เสมอสิงห์กับ เสมอสิงห์กับฤทธิชัยนี่มัน123นี่มา138ปอนด์นี่ แจ็ค ศิษย์แจ็คมวยไทยพบกับเพชรบุญชอบสอ พาราส ความชกสม่ำเสมอเนี่ยก็ต้องแจ็คศิษย์แจ็คมวยไทยชกในเมืองกรุงเนี่ยบ่อยครั้ง 2-3 ไฟ มีแพ้ไฟหนึ่งแล้วก็ชนะ2ไฟส่วนเพชรบุญชอบเนี่ยเป็นมวยฝีมืออายุน้อย เป็นมวยหนักแน่นเป็นมวยหนุ่ม แต่ว่าการชกเมืองกรุงเนี่ยเพิ่งมาชกไฟเนี่ย เขาก็เคยชกอยู่แต่เขาหายไปนานเขาไปเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวัด คู่นี้ ผมเนี่ยแต่แจ็คมวยไทยเนี่ยเป็นมวยดุดันแต่ว่า มวยไอคิว ยังไงอะ เนิบๆอะฟอร์มการชกแบบเนิบๆไม่เร่งไม่ร้อนถอยก็ถอยเกินเดินก็เดินเกิน ส่วนเพชรบุญชอบนี่ฝีมือดีแต่สภาพร่างกาย ก็เป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่แต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายในเมืองกรุงมันน้อย คู่นี้ออกกลางๆนะผมไม่ฟันธง ผมว่า ในความคิดของแฟนพันธ์แท้ช่องเจ็ดสีอาจารย์ดวงนะมองว่า วันนี้เพชรบุญชอบน่าจะผ่านแจ็คมวยไทยไปได้ อาศัยความสดของร่างกายและก็บวกกับฝีมือเพราะเพชรบุญชอบก็เป็นมวยฝีมือทรงดีกว่า ทรงยืนหลักหนักแน่นกว่า แจ็คมวยไทย ศิษย์แจ็คมวยไทยผมว่าวันนี้เพชรบุญชอบน่าจะผ่าน เพชรบุญชอบสอพาราชน่าจะผ่านแจ็ค ศิษย์แจ็คมวยไทยเพราะเป็นมวยบุรีรัมย์ด้วยกันดาร์บี้แมตช์ ไม่ฟันธงนะแต่ว่ามองว่าจะผ่านน่าจะชนะโอเคไปคู่เอกเลยกว่าคู่เอกนี่ คู่เอกนี่เป็นการชก118 ปอนด์ คู่เอกเนี่ยแฟนพันธ์แท้เนี่ยก็ชอบเกาะเต่าอยู่แล้ว เกาะเต่าเพชรสมนึกกับเพชรสังวาน สอสมานการเล่น จะต่อจะลองการเล่นเกาะเต่าอยู่แล้วก็เชียร์เกาะเต่าอยู่แล้วแฟนฟันแท้ไม่ต้องขอบรรยายอะไรมากมาย ถึงเกาะเต่าไฟล่าสุดจะแพ้นอกมา เพชรสยามก็ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนเข้ามาเหมือนกัน มันจะเป็นงูเหลี่ยมก็เชือกกล้วยอ่ะ มวยคู่เนี่ย เขาก็ต้องเล่นเพชรสยามอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อเช้านี้สืบสอบไปเดี๋ยวแล้ว มันมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก คือ ก็เต่าน้ำหนักมาเกินเยอะ จนลดไม่ลงหรือไงเนี่ยเลยต้องมาชกกัน118 ปอนด์ปกติต้องต่อยกัน117นะ แล้วตาเพชรตั้งวานเนี่ยก็ลดลงมาต่อย118 ปอนด์ คู่นี้ก็ไม่ฟันธงแล้วครับฟันธงอยู่คู่เดียวอะ ไอ้คู่สองอะ เสมอสิงห์คู่นี้ไม่ฟันธงแต่ผมชอบมวยรองผมจะลองเกาะเต่าเพชรสมนึกสัก5 บาท <laughs> เอา ถ้าเห็นต่างก็สวนเห็นตามเห็นชอบก็ตาม จากจานดวง แฟนพันธ์แท้มวยช่อง7สี ทีวีเพื่อคุณ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย <laughs> สไตล์นี้นะครับจานดวงสนุกเฮฮาวันนี้ไปหาทุนก่อน <laughs> แฟนพันธ์แท้ เราไม่ต้องมาหน้าเข่งหน้าขรึมมาบรรยายแบบสรรพคุณอย่างนู้นอย่างนี้ ส่วนมากวงการมวยก็รู้ๆอยู่ดูกันทุกคนนั่นแหละรู้ว่านักมวยตัวไหนเป็นตัวไหนคนไหนเป็นยังไงก็รู้หมดแหละ แต่เรา ใส่ใจรักบ้าง <laughs> จากแฟนพันธ์แท้อ้าวขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เห็นชอบก็ตามเห็นต่างก็สวน ต่างคนต่างจิต อยากพูดคุยกันบ้างก็ส่งคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับ จานดวงแฟนพันธ์แท้มวยช่อง7สีเราจะเจอกัน ถ้ารายการไหนมันถูกตาถูกใจจานดวงจะลงคลิป <laughs> รายการไหนไม่ถูกตาไม่ถูกใจจะไม่ลงวันนี้มีมวยตัวชอบคือก่อเต่าก็ลง สวัสดีครับ เฮงเฮงรวยๆเด้อ